สวัสดีค่ะวันนี้บัวสีสิบห้าพอแม่พี่น้องมาเบิงผู้สิิใส่โสมแดงกับมันสันปลังเด้อค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะอันนี้บ้านยังเนาะค่ะนี่บ้านโคกเพกอำเภอตาพญาค่ะอ๋อบ้ามันคืองามใช่แม่พาหนูไปเบิงหัวมันเนี่ยค่ะจะมาเบิงจะบ้า,บามันคือหัวไญ่แท้ แม่ไส่มาจักปีแล้วค่ะเนี่ยไส่มาปีหนึ่งเลยจ้าป้าหัวมันมันจักเดือนค่ะแม่สามเดือนค่ะมันสามเดือนยังมาโดดแขื่อนซะมาหัวไงเถอะเบึ้งเบิึงเบึงทั้งทึงกับพ่อทั้งทึ่งทั้งไต่กับพ่อทั้งไต่หัวกไใหญ่มาโพดมาเกินแต่เบึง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 แม่หนูขอโวยเบิึงคักๆ่ะในวันนี้ทั้งไต่ไตเนี่ยป้าได้จ้ามาโพดมาเกินแต่พี่น้องเบิึงหัวมันสามเดือนมาโพดเทเบึงเบึงเบึงตั้งพี่แม่แม่แม่นี่พี่แม่พี่แม่ โอ้ยแม่หนูขอถามแน่ถามอีกแน่จักเคือวิธีใส่แม่ใส่แบบไรค่ะผสมแดงนี่ก้อนทีบูก่อนฉีลูกตัดต้นมั่นแช่ไว้จักสิบห้านาทีก่อนจ้าสิบห้านาทีก่อนแล้วค่อยเอามาเสียบเรื่อยจ้าบ้านอยู่ไกลก็ต้องแช่ไว้ก่อนจ้าอ๋อแล้วแม่จะใส่อีกต่อไปบ่คะนี้ใส่ค่ะเัวใหไงขนาดนี้มันได้ผลดีเพราะว่าเมื่อก่อนนี่จะใส่เตอปุ๋ย เม็ดเนาะอุ้ยแบบเคมีน่ะรองพื้นทีนี้ดินมันก็แข็งมันก็แก่นถ้ามาใช้สมแดงดินมันพูขึ้นดีมันไม่แข็งแกร่งเหมือนที่เราไม่ได้ใช้สมแดงจะดินอ่อนจะ่าเมื่อกยให้่หรือว่าแม่ถอนง่ายค่ะดินพูคักมันบำรุงดินเด้ดนี่สภาพดินพร้อมเลยเลยค่ะทำให้ดินสูินต้นเชื้อเราเนี่ยติดใจตรงนี้แหละค่ะสีต้นเชื้อค่ะนี่สองครั้งค่ะ สองครั้งปาดมันสารเย็นสีสองครั้งมาปวดมเกืนในใบกันน้ำหัวเขาก็ฉีดครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนตอนนี้ก็สองครั้งแล้วค่ะก็จแค่นี้แหละค่ะเพราะว่ามันก็สูงแล้วเข้าฉีดไม่ได้แล้วค่ะโยกมะขึ้นเลยลองถอนเบิงเบิงลองถอนเบิงทีไม่จะลองถอนขึ้นบอในแม่เอ้าลองเบิ้งแม่แค่กูยิ่งเฮ่เนาะเอาเอาลองเบิ้งเอาแม่ก็ซอยหนูตีหนูถอนนเพืยวถอนไหวดื้อเป้าใบดอกโอ้ยมันเป้าใดอกมันหนาวเยวกระมุนสิดู มันแน่นคักแน่นคักแม่ถอนมาได้ดอกจกแม่ถ้าร่งคนอยากหูอยากซื้อไปใส่น้ำนน่แม่แนะน้ำคนได้บอค่ะนี่ได้ค่ะเพราะว่าคนบ้านเราก็มองเห็นว่าเราใช้ดีก็กะว่าจะบอกญาติญาติให้ใช้ด้วยละค่ะญาติญาติที่เขาทำสวนมันด้วยกันก็จะบอกเขาค่ะแ,แน่นอนแม่ก็ใช้ด้วยค่ะกพมองเห็น ตัวเองใช้ดีก็จะบอกญาติๆค่ะอ๋อใส่ดีบอกต่อวันเถอะค่ะที่นี่ถ้าเพิ่อนอยากได้น้าอยากใส่น้าอยากซื้อน้าเอาไปใส่กรบปามั่นเพิ่นค่ะขอเบอร์แม่ให้เพิ่นได้บ่ค่ะได้ค่ะเบอร์สนใจจะใช้โสมแดงน้ากันก็ติดต่อทั้งนี้ได้ค่ะ0806275978ได้นะคะ,ะบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์ที่ผลิตโสมแดงชีวภาพ ให้พวกเราเกษตรกรได้ใช้โสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีเอ๊